อยากกิ๋นแอ๊บอ่องออ แต่ขี้คร้านก่อไฟสุมไฟ มาครับ อาวอา มาเอาสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานี่ สูตรนี่แอ๊บอ่องออบนหม้อขาง เยียะง่ายๆ หอมใบต๋อง ลำสุดยอด อ่องออ กำไทยแปลว่าสมองนะครับ อันนี้เป๋นสมองหมูนะ เดี๋ยวผมจะต๋ำหอมแดงหอมเตียม ข่า จะไคร้ ขมิ้น พริกแห้ง แล้วก็ซอยใบมะกรูดเกียมไว้ ใส่ไข่ไก่เหียหนึ่งฟองหนึ่งแก่นเนาะ เครื่องสมุนไพรเอาใส่ลงไปในครก เพิ่มความหอมแหมน้อย เม็ดหอมป้อม บ่าแลบบ่าแควนครับ เกลือ ชูรส แล้วก็ผงปรุงรส ต๋ำกู้สิ่งกู้อย่างหื้อแหลวเข้ากั๋นดี ใส่ขมิ้นนักๆ มันเหลือง มันเหมาะดีเนาะ เวลาเฮาเยียะแล้วนะเนาะ ควักเครื่องพริกพักไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เป๋นของดีเลยนะ เติมน้ำลงไปล้างครกเนาะ เครื่องพริกก็เอาใส่ลงไปในสมองหมู น้ำล้างครกก็เอาแตวลงไปครับ ก๋นเครื่องพริกหื้อเข้ากับอ่องออเหียน้อยก่อนเนาะ แล้วผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปครับเนาะ ใส่ไข่ไก่แล้วก็ต๋ามด้วยใบมะกรูดซอย ถ้าใผมีต้นหอมผักป้อมก็เอามาซอยใส่ได้เน่อ วันนี้หมดครับผม บ่มีครับ ใบขิงก็เหมือนกั๋นครับ ถ้ามีก็ซอยใส่ได้ วางนี่มันหน้าแล้ง ใบขิงมันวอดหมดแล้วครับเนาะ ตั้งหม้อขาง แตวน้ำลงไปสักหน่อยครับ จากนั้นก็เอาใบต๋องใส่ลงไป ของผมนี่ใส่นักไปหน่อยเนาะ ห้าหกจั้นก่อนนะ ถ้าจะหื้อสุกเร็วใส่สักสามจั้นก็ปอแล้วครับ ใบต๋องนี่นะ ต๋ามแก๊ส เอาป้ากดใบต๋องหื้อมันยอบลงไปสักหน่อยเนาะ จากนั้นก็ใส่อ่องออตี้เฮากลนไว้ลงไปเลยครับ ปาดโธ่ สีสันผ่ออย่างกับทอดมันกำแล้วครับ กลนไปกลนมาเหมือนอ่องปูปูอ่องกำแล้วเฮ้ย มันคั่วมันกลนไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ระหว่างเนี้ยบอกได้เลยว่าหอมใบต๋องสุดยอดครับผม หอมเครื่องสมุนไพร ถ้าอาวอาคนใดมักแบบฉ่ำๆ นุ่มๆ ประมาณนี้ก็กิ๋นได้แล้วนะครับ แต่ผมมักหื้อมันแห้งๆ กว่านี้ เฮาก็กลนก็คั่วไปแหมหน่อยเนาะ ใบต๋องเริ่มไหม้เริ่มหอมอย่างอี้ ปอแล้วครับ ปอแล้วครับ แก๊สหมดไปแก่นละ <laughs> อันนี้ต้องมาคั่วบนแก๊สปิกนิกเอานะครับเนาะ <laughs> อ้าวๆ เมนูนี้ไม่ยกสักโบกเหรอครับ ย่างพ่องกะครับ เมนูนี้มันบ่เปิง แอ๊บอ่องออหอมๆ อย่างอี้ ต้องกิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เต้าอั้น อะลาลาลา อาวอาเหย หอมใบต๋องขนาดครับผม ไปครับ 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 ตักใส่ถ้วยใส่จานเอาไปเสิร์ฟกั๋นเต๊อะ ง่ายก่อครับ แอ๊บอ่องออโดยบ่ต้องก่อไฟสุมไฟ เยียะในหม้อขางอย่างอี้ ประหยัดเวลาดีขนาดครับเนาะ ใผตี้บ่เกยกิ๋นอ่องออสมองหมูลองเยียะผ่อนะครับเน่อ มาครับ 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 มาจิม อ๊อกอ่องออนะครับเนาะ ว่าจะแอ๊บ บ่ได้แอ๊บครับผม อ๊อกนะครับเนาะ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงด้วยกั๋นครับ มา ลำมาลำหัวนะ มาจิมด้วยกั๋นครับ ปาดโธ่ ปอได้อยู่นะครับ เนาะ อ๊อกบนหม้อขางนะครับเนาะ ใส่ใบต๋องลงไปนะครับ เวลาอ๊อกเนาะ หอมใบต๋องดีขนาดนั้น นี่ครับ เหมาะ หอมเครื่องสมุนไพรครับผม เหมือนยังฮะ เนี่ยครั้งแรกเหมือนกั๋นครับ เมนูนี้นะ คลิปวิธีทำเต็มๆ ผ่อได้ตี้เพจหลักของเฮานะครับเนาะ เพจเอาหยังมากิ๋นแลงปู๊นนะครับเนาะ เนี่ย ยอด กับข้าวสวยนะครับ กับข้าวหุง ข้าวหุงเนาะ อาจจะลำครับเนี่ย คลุกเคล้าไปตวยนะครับเนาะ ลำครับ อ่องออหรือว่าสมองหมูนะครับเนาะ เอามาเยียะอี้ใส่เครื่องนักๆ อ๊อกใส่ใบตองด้วย หอม สุดยอดเลย เด็ด เดี๋ยว ถ้าบ่ใส่พริกนี่นะ ละอ่อนก็กิ๋นได้ครับนี่นะ ยิ่งกิ๋นยิ่งมันเนาะ เหมาะ ลำ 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 คล้ายๆ คั่วกลิ้งของตางภาคใต้เลยครับ แต่ว่าอันนี้เป๋นสมองหมูนะครับเนาะ อ่องออหมูนะฮะ ใส่เครื่องเทศเหนือ เครื่องเทศเหนือครับ เหนือ เมียงไห้เมียงขัด <laughs> ยอด
หอมใบมะกรูด ขมิ้น จะไคร้ คือยอด ลำ